ONE ลุมพินี แรมโบ้เล็กชาอจนบุญอาสาหยุดไร้พ่ายโซเนอร์ เซน แรมโบ้เล็กชาอจนบุญกลับมาโชว์ฝีมือในศึก ONE ลุมพินีอีกครั้งตั้งเป้าเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาเพื่อหยุดความร้อนแรงของโซเนอร์เซนให้ได้ แรมโบ้เล็กชาอจนบุญมวยซ้ายเชิงดีวัย ยี่สิบ ปีจากชัยภูมิอกหักพ่ายไฟเปิดตัวในศึก ONE รายการใหญ่ตั้งเป้าคืนฟอร์มเก่งสู้กับโซเนอร์เซนนักสู้หมัดนักวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากตุรกีที่โค่นนักชกไทยร่วงยกแรกสองรายติดโดยทั้งคู่จะวัดแกร่งกันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ในฐานะคู่เอกศึก ONE ลุมพินี ห้าสิบเอ็ด ที่จะถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ แรมโบ้เล็กเปิดตัวใน ONE แชมเปี้ยนชิพ สำหรับแรมโบ้เล็กชาอจนบุญถือเป็นนักกีฬาคนแรกจากศึก ONE ลุมพินีที่ได้เซ็นสัญญานักกีฬา ONE แต่ต้องพบกับฝันร้ายในไฟเปิดตัวศึก ONE Fight ใน สิบสี่ ที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาหลังพลาดท่าโดนอาวุธหนักของเอซาเทนพาวจอมบูวัย สามสิบสาม ปีจากสหรัฐอเมริกาจนพ่ายน็อกในยกที่ สาม ไปอย่างน่าเสียดาย ทำให้ถึงตอนนี้แรมโบ้เล็กชาอจนบุญต้องพบกับความพ่ายแพ้สองไฟติดซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เพิ่งแพ้คะแนนไม่เอกฉันท์ให้กับฟาริยาอามินิปัวนักชกผู้ล่วงลับจากอิหร่านในศึก ONE ลุมพินี ยี่สิบสอง โดยการกลับมาสู้ไฟแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงเป็นเหมือนหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญที่แรมโบ้เล็กชาอจนบุญต้องพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าตัวเองยังมีดีพอที่จะก้าวกลับไปกู้ชื่อในระดับโลกได้อีกครั้ง แรมโบ้เล็ก versus ฟาริยา การออกไปเผชิญโลกกว้างครั้งแรกแพ้ให้กับเอซาทำให้แรมโบ้เล็กชาอจนบุญได้ประสบการณ์แปลกใหม่ติดตัวกลับมาเพียบ โดยนักชกขวัญใจคนไทยพร้อมนำบทเรียนล้ำค่าดังกล่าวมาทบทวนปรับปรุงตัวเองให้เก่งขึ้นในทุกๆวัน ผมไปชกศึก ONE แชมเปี้ยนชิพครั้งแรกต้องปรับตัวเยอะมากทั้งในเรื่องอาหารและการสื่อสารส่วนบรรยากาศที่สนามก็แตกต่างกับตอนชก ONE ลุมพินีมากถือเป็นประสบการณ์ใหม่ทั้งหมดครับ ในไฟนั้นผมพลาดถูกเอซาชกจนจมูกหักตั้งแต่ในยกแรกทำให้หายใจไม่ค่อยสะดวกต้องสู้แบบระแวงไปหมดแต่ผมได้ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้วหลังจบเกมผมคิดแค่เรื่องเอาข้อผิดพลาดมาปรับปรุงทำให้ตัวเองดีขึ้นในไฟต่อไปเท่านั้นครับ แรมโบ้เล็ก versus โซเนอร์ ไฟนี้แรมโบ้เล็กชาอจนบุญกลับมาบู๊ใน ONE ลุมพินีอีกครั้งโดยต้องเจองานยากอย่างโซเนอร์ที่กำลังฟอร์มเข้าฝักปิดเกมเร็วยกแรกสองนักชกไทยทั้งก้องไกลเอ็นนีมวยไทยและโอท็อปอขวัญเมืองงอในสองไฟที่ผ่านมาแต่ถึงอย่างนั้นแรมโบ้เล็กชาอจนบุญก็มุ่งมั่นพร้อมคืนฟอร์มแกร่งเพื่อหยุดความร้อนแรงของคู่ชกให้ได้ ตอนนี้โซเนอร์กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีชนะน็อกยกแรกนักชกไทยมาได้สองไฟติดจุดแข็งของเขาคือหมัดและร่างกายที่แข็งแกร่งมากแต่ไฟนี้มาเจอเขาผมไม่ตื่นเต้นเลยผมตั้งเป้าอยากหยุดสถิติไร้พ่ายของเขาให้ได้เขาบอกว่าถ้าผ่านผมได้อาจได้เซ็นสัญญานักกีฬา ONE ผมอยากดับฝันของเขาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าฝีมือของนักชกจาก ONE ลุมพินีคนแรกที่ได้สัญญานักกีฬา ONE มีดีแค่ไหนครับ นอกจากคู่เอกน่าติดตามอย่างแรมโบ้เล็ก versus โซเนอร์แล้ววันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้แฟนกีฬาการต่อสู้จะได้ชมมวยคู่เอกภาคอินเตอร์ระหว่างอวตารพีเคแสนชัยนักสู้ใจถึงเปิดหน้าท้าชนมัฟลุตตูปิเยฟมวยเก่าหมัดโหดจากอุซเบกิสถานในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทอีกด้วย แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ วัน นิฟ ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช